เอาสบายดีสบายดียามเช้ามื้อนี้ ออกมายามกลับแต่เช้าพี่น้อง ไปไปลุ้นนำกัน ว่าสิมาหรือบ่มื้อนี้ มาแต่เช้าๆเลยหกโมงเช้ามื้อนี้นะ หมอกเต็มเลย <laughs> เมื่อวานมาตัดหญ้ากวนมาแล้ว ว่าที่ถึกหรือบ่มื้อนี้ ไปไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นลางทำอิฐเลยพี่น้อง ยามกลับ โอ้ มันมากินอยู่เลยพี่น้อง แต่โบลั่นเนาะ เอาปลามานะ ไปกันต่อพี่น้อง เบื้องหลัง หลังนี้ก็คือเก่าเว้ย เมื่อวานมาตัดหญ้า กวนมันเลย มันคือสิบกล้าออกมาติ ตัดหญ้ามันหนูหลายพี่น้อง มันก็บ่ถือกเว้ย ไปไปกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวมาเบื้องหลังนี้พี่น้อง โอ้ถึกละ <laughs> ว้ายหนูน้อยพี่น้องน้อยแล้ว โอ้ยน้อยเสียน้อยว่ะ หนูน้อยหนูอัน นี่ มา เก็บไปหนึ่งแต้มพี่น้อง ขอเก็บหนูกันเด้อ นี่พี่น้อง <laughs> ดูน้อยแท้น้อยวะ มา เก็บไปเก็บไปหนึ่งแต้ม <laughs> อ่ะไปกันต่อพี่น้อง มาเดี๋ยวมาลุ้นหลังนี่พี่น้อง โอ้ หกไปพี่ โอ้ลั่นพี่น้องหลังนี่ ลั่นแต่บ่ถึกอีกแล้วหลังนี่เป็นไง เป็นอะไร โอ้ตัว มันก็กินอยู่วะ มันบ่ทันกินแต่ว่ามันลั่นเนาะ คนก็บ่ได้ มามาเดี๋ยวสิแปลงปลาไว้ ไว้แก้มือมือต่อไปเนาะพี่น้อง โอ้ผ่านละหลังนี้ มามาลุ้นหลังนี้พี่น้อง เป็นอะไรหลังนี้ ลั่นละพี่น้อง สอกเอากลับมาอยู่ไส ลั่นละสอกกลับก่อน โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยนี่นี่โอ้นี่ คิดว่าสิบ่อยู่เว้ย นี่ นี่นี่ สองแต้มเลยพี่น้อง หนูบ่ใหญ่ไปเลย หนูน้อยทรงนี้ เอามาขอเก็บหนูกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่เนาะ อืมพี่น้องแต้มที่สองพี่น้องไงไปไปกันต่อเลยมาเดี๋ยวมาลุ้นสองหลังสุดท้ายพี่น้องสองหลังสุดท้ายโอ้เรียบร้อยแล้วหลังเลยเต็มน้อยอีกแล้วเออมีแต่หนูน้อยแท้มื้อนี้ <laughs> มีแต่ตัวน้อยมื้อนี้เมื่อวานมีแต่ตัวใหญ่เลยมาเดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้อง <laughs> หนูน้อยมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยโอ้ยนี่มีแต่หนูน้อยมื้อนี้มาไปกันต่อพี่น้องเอ้ยมาลุ้นหลังสุดท้ายว่าสิมาหรือบ่มาลุ้นกับหลังสุดท้ายพี่น้องอยู่นี่ใส่ใส่บ่ถึกเว้ยหลังนี้หลายมื้อแล้วบ่ถึกไปไปไปยามบ่วงบัดนี้ไปยามบ่วงกันต่อพี่น้องอ่ะเดี๋ยวมาแวะยามบ่วงมึงเออเมื่อวานหมานตัวหนึงว่าสิบ่ยามก็ได้ลองยามเบิ่งมื้อนี้ก็ได้สิหมานบ่โอ้ยบ่ถึกเบิ่งหลังน่ะนี่ใส่ใส่เนาะไอ้อยู่นี่เออใส่นี่เออบ่ถึกแต่ว่าแนวแต่แนวอยู่ยามบ่วงก็ได้เออว่าสิบ่ยามก็ได้มาเบิ่งหลังนี้บ่ถึกแล้วก็จบข่าวโอ้อยู่ไสละวะหลังเออใส่นี่บ่ถึกบ่ถึกพี่น้องไปไปเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานของเราเนาะมามาเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานเรากันเนาะหนึ่งตัวสองตัวกับสามตัวพี่น้องมื้อนี้ได้สามแต้มน้อยเนาะคือเมื่อวานนี้ประมาณคือเมื่อวานนี้เมื่อวานมีตัวใหญ่ๆพี่น้องสิละพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินบ้านเฮาเนาะวิถีชีวิตบ้านเฮาแบบนี้แหละพี่น้องมือหมานมือบ่หมานเนาะขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาชมคลิปจนจบเอาพบกันคลิปหน้าเด้อ